กันที่เครือข่ายค้ายาเสพติดขบวนการนี้นะครับต้องบอกว่าวิธีการของเขาน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามีการซุกซ่อนยาบ้ามากถึง สิบ ล้านเม็ดนะครับมากับรถที่บรรทุกพืชผลทางการเกษตรนั่นก็คือกล้วยน้ำว้านั่นเองนะครับซึ่งทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการแถลงข่าวในกรณีการตรวจยึดยาบ้า สิบ ล้านเม็ดนี้พร้อมด้วยผู้ต้องหา ห้า คน หลังจากซุกซ่อนยาบ้ามาในสินค้าทางการเกษตรลำเลียงมาจากจังหวัดเชียงใหม่เตรียมเข้าพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ วันนี้นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทคีรีศักดิ์ตันตินวชัยผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงผลการจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดภาคเหนือลักลอบขนยาบ้ากว่า สิบ ล้านเม็ดครับ
ครับ
โดยนายชาดากล่าวนะครับว่าปัญหายาเสพติดถือเป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศซึ่งนายกรัฐมนตรีสั่งการให้เร่งปราบปรามอย่างเร่งด่วนโดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งการจับกุมในครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของการบูรณาการร่วมกันของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่ร่วมมือร่วมใจในการปราบปรามปัญหายาเสพติดครับ ด้านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ท่านกล่าวนะครับว่าการจับกุมในครั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสืบสวนทราบว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดจากทางภาคเหนือเข้าสู่พื้นที่ภาคกลางโดยซุกซ่อนท้ายรถกระบะ แล้วก็ปิดทับด้วยพืชผลทางการเกษตรนั่นก็คือกล้วยน้ำว้าเนี่ยฮะก็เป็นรถที่ใช้ในการลำเลียงยาเสพติด เจ้าหน้าที่จึงได้มีการไล่ติดตามจนกระทั่งพบว่ารถกระบะคันนี้ไปจอดทิ้งไว้ที่ปั๊มแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก่อนที่ต่อมาจะมีรถเก๋งมาจอดเทียบข้างและก็คนขับรถเก๋งลงมาจากรถแล้วก็ขับรถกระบะคันที่ขนยาเสพติดต่อไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านอ่อนนุชกรุงเทพมหานครเพื่อนำยาเสพติดไปพักไว้ที่บ้านนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่พบเห็นของกลางจึงได้เปิดปฏิบัติการและแสดงตัวเข้าจับกุมทันทีเบื้องต้นสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด ห้า รายพร้อมด้วยของกลางยาเสพติดมากกว่า สิบ ล้านเม็ดแล้วก็รถยนต์อีก สาม คันด้วยกันครับ จากการสอบถามทราบว่าการซุกซ่อนยาเสพติดด้วยกล้วยน้ำว้านั้นเป็นวิธีตบตาเจ้าหน้าที่ของคนร้ายในขบวนการดังกล่าวซึ่งยาเสพติดทั้งหมดนำมาพักไว้เพื่อเตรียมจำหน่ายต่อไปยังพื้นที่ปริมณฑล อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะทำการสืบสวนขยายผลเพิ่มทั้งตัวบุคคลที่สั่งการเส้นทางการเงินและความเชื่อมโยงต่างๆเพื่อทลายทั้งเครือข่ายไม่ใช่เพียงการจับกุมแค่คนส่งยาเท่านั้น สำหรับข้อมูลเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับตำรวจปราบปรามยาเสพติดหรือปส.ดำเนินคดีกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดรายสำคัญ ยี่สิบเอ็ด คดี มีผู้ต้องหา สี่สิบสอง คน ยึดของกลางยาบ้า สามสิบหก ล้านเม็ด ไอซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม เฮโรอีน สิบเอ็ด กิโลกรัม โคเคน สาม กิโลกรัม และยึดทรัพย์สินนะครับซึ่งมีการตรวจสอบมูลค่าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านเม็ดนั่นเองครับ
ครับ
กราบเรียนท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ ผู้เกี่ยวข้องในการปฏิบัติการครั้งนี้ทุกท่านพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ ที่ปรากฏต่อหน้าท่านนี่คือ ยาเสพติดซึ่งเป็นยาบ้าจำนวน สิบ ล้านเม็ดนะครับ เป็นผลการปฏิบัติงาน ของกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด นะครับโดยมีการบูรณาการร่วมกับหลายหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นทหารฝ่ายปกครอง ดี เอส ไอ และปปส.นะครับ ได้มีการสืบสวนเฝ้าระวังและติดตาม แล้วก็เป็นเคสที่มีความต่อเนื่องจากการที่ ตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ เก็บข้อมูล แล้วก็มีความสัมพันธ์กันนะครับในการจับกุมครั้งที่ผ่านๆมาในหลายๆ ครั้ง นะครับครั้งนี้เนี่ยเป็นการจับกลุ่มเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก ครับ อันมาจากเนื่อง เนื่องจากว่าที่ ข้อมูลที่ได้รับเนี่ยเป็นการ ลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาจากทางตอนเหนือของประเทศไทย นะครับแล้วก็ มีวิธีการ ด้วยการนำเอายาเสพติดเนี่ยซุกซ่อนอยู่ใต้พืชผลทางการเกษตร เป็นกล้วยน้ำว้านะครับแล้วก็ปกปิด บรรทุกมาไว้ที่ ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในเขตพระนครศรีอยุธยา นะครับ ทีมงานของกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยก็ได้มีการติดตาม อย่างต่อเนื่อง จนพบว่ามี รถยนต์เก๋งคันหนึ่งเนี่ยมาจอดเทียบแล้วก็ ผู้ขับรถก็ไปขับรถกระบะที่บรรทุกยาเสพติดนี้ ไปยัง เขตอ่อนนุชในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ แล้วมีการพักยารอไว้ ซึ่งอยู่ในบริเวณหมู่บ้านนะครับในบริเวณหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่ ปราบปรามยาเสพติดเนี่ยก็คิดว่า เพื่อไม่ให้ คดีนี้หรือเคสนี้หลุดไปจึงเข้าปฏิบัติการแสดงตัวแล้วก็จับกุม จากการตรวจค้นเนี่ยเราก็พบว่า การที่นำกล้วยน้ำว้ามาปกปิด นะครับเป็นวิธีการที่ขบวนการที่ใช้อยู่ แล้วก็พบ ยาบ้าจำนวน สิบ ล้านเม็ดซุกซ่อนอยู่ตามที่ท่านเห็น สิ่งที่ เราได้รับก็คือว่า ยาเสพติดเหล่านี้เนี่ย จะมีการพักรอ และอาจจะนำมาจำหน่าย ในเขตปริมณฑล ซึ่งถือเป็นการตัดวงจร ตัดวงจรนะครับแล้วก็เป็นการปฏิบัติ อย่างรวดเร็ว และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ รัฐบาลและท่านนายกรัฐมนตรี ให้ความสำคัญ เพื่อไม่ให้เกิด ทั้ง demand และ supply ลงไปสู่ชุมชนนะครับที่ทำให้เกิดปัญหาสังคมตามมา จึงต้องขอบคุณทาง ทีมงานของกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดแล้วก็ทีมบูรณาการทั้งหมดนี้ด้วย ซึ่งเราก็ยังไม่ได้หยุดแค่นี้หรอกครับ เรายังต้องขยายผลแต่ท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะจับตั้งหลายวันทำไมถึงต้องมาเพิ่งมาพูดกันนะครับเราเราเราเรียนด้วยความเคารพว่า ในคดียาเสพติด เรามีความจำเป็นที่จะต้อง สืบสวนขยายผล ทั้งตัวบุคคล เส้นทางการเงินและความเชื่อมโยงดังนั้นเนี่ย ความรีบร้อนก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับ เรา เก็บข้อมูลต่างๆเพื่อทำระบบการเชื่อมโยงและจะตัดวงจรขบวนการนี้ให้สิ้นซากไปนะครับ ผลงานของกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดก็ออกมาเป็นระยะระยะนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาถึงพิกานี่ ก็เป็นที่ประจักษ์ต่อพี่น้องสื่อมวลชนแล้วว่า เราทำงานกันอย่างหนักหน่วงนะครับแล้วก็ เต็มที่กับเรื่องเหล่านี้นะครับเพื่อให้ยาเสพติดนี้มันหมดจากประเทศเราให้ได้นะครับ